Hotel Sierra One Alpha Bravo สถานีวิทยุ สวัสดีนะครับเพื่อนๆนักวิทยาเล่นทุกๆท่าน และ ท่านที่ดูรายการสดขณะนี้ ทาง Hotel Sierra One Alpha Bravo ครับ ในนาม สมาคมนักวิทยุ อาสาสมัคร VRA ภายใต้การกำกับดูแล ของ คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์ กิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ขณะนี้เป็นเวลา 19 นาฬิกานะครับเวลาที่พวกเรานัดหมายกันที่จะรับฟังข่าวสารอันเป็นประโยชน์และก็ทดสอบความพร้อม ประจำวันจันทร์ที่ 10 มิถุนายนพุทธศักราช 2556 ก่อนที่เราจะ ร่วมทดสอบความพร้อมนั้นเราก็จะมีบทความอันเป็นประโยชน์ เพื่อให้ท่านได้รับทราบพร้อมกับ ท่านผู้ชมรายการสดๆนะครับไป 160 ประเทศพร้อมกัน จะได้รู้นะครับว่านักวิทยาเล่นของเรา ได้ทำงานกันอย่างไรแล้วมีที่มาที่ไปอย่างไรท่านจะได้เข้าใจในวงการนี้มากยิ่งขึ้น และท่านก็คงจะต้องภาคภูมิใจโดยเฉพาะเพื่อนๆที่เป็นนักวิทยาเล่นอยู่แล้ว ก่อนอื่นนะครับต้องกราบขอบพระคุณ ทาง หน่วยงานต่างๆที่ให้ความอนุเคราะห์ให้ความเมตตาครับจัดภาพให้เรา อันดับแรกครับเป็น สำนัก ราชเลขาธิการ ซึ่ง ได้เมตตาให้ภาพมา ทางนิตยสาร CQ Amateur Radio ซึ่ง เป็นยุคแรกของในอดีตนิตยสารร้อยวัตต์ ซึ่งเคียงข้างอยู่กับเราตลอดเวลา ทาง 73 แฮมที่ให้รูปมาเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ ขอแจ้งนะครับเพราะส่วนใหญ่จะ ท่านจะเลิกกิจการไปแล้วแต่นี่เป็นเรื่องในอดีตนะครับคงจะเอาเรื่องในอดีตมาเล่าให้ฟังจากประสบการณ์นะครับของทางด้านเน็ต ความเป็นมาของกิจการวิทยุสมัครเล่น ในประเทศไทยครับมีวิทยุสื่อสารรับส่งกันมาตั้งแต่ช่วงปีพุทธศักราช 2447 ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ครับ ซึ่งมีการทดลองระหว่างกรุงเทพกับเกาะสีชังเป็นครั้งแรก หลังจากนั้น ก็มีการพัฒนามีการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ค่อยๆมีหน่วยงานต่างๆเนี่ยนำเอามาใช้ ตามลำดับ ส่วนอันนั้นเป็นยุคต้นนะครับยุคต้นเพราะว่าโดยท่าน อาจารย์เสงี่ยมเผ่าทองสุขเนี่ยท่านเป็นผู้นำบุกเบิกมายุคแรกต่อมา ก็มาประมาณ ยุคสองนะครับก็คือประมาณปีพุทธศักราช 2507 ช่วงนั้นนะครับได้มีกลุ่มบุคคลที่ได้สนใจ นะครับนำโดยท่านอาจารย์เสงี่ยมเผ่าทองสุข ยุคนั้นนะครับก็คือท่าน VR 222 หรือ Hotel Sierra One Papa Juliet ท่านที่สองนะครับเป็นหัวหอกสำคัญนะครับแต่ละท่านเอาแค่3ท่านเพราะส่วนใหญ่ก็จะมีชาวต่างประเทศมาปนบ้างก็คือท่านอมฤตกีฬา VR 111 หรือ Hotel Sierra One Sierra Delta ต่อมาอีกท่านหนึ่งนะครับขาดเสียไม่ได้ก็คือ ท่านพันเอกกำชัย นะครับโชติกุล VR 031 หรือ Hotel Sierra One Whiskey Romeo สามท่านนี้แหละครับเป็นผู้บุกเบิกมายุคแรกที่ก่อตั้งเป็นสมาคมวิทยุสมัครเล่นแห่งประเทศไทยขึ้น ต่อมา ก็ได้รับ พระมหากรุณาธิคุณนะครับเป็นสมาคมวิทยุสมัครเล่น แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ต่อมา ซึ่งในกิจการวิทยุสมัครเล่นต่างๆนี้ นะครับระหว่างประเทศนี้ ส่วนใหญ่ก็จะดำเนินการเพื่อนักเรียนนอกครับที่ เข้ามา หลังจากจบมาแล้วนะครับมีความรู้ด้านภาษาอะไรต่างๆแล้วก็เอาวิวัฒนาการ เอาอารยธรรมต่างๆแล้วก็ขนบธรรมเนียมของกิจการวิทยุสมัครเล่นมาเพราะว่าถือว่าเป็นงานอดิเรก ทาง LAS มีชื่อย่อว่า LAS ครับก็ใช้ในความถี่ย่าน HF และก็เข้าร่วมเป็นสมาชิกสมาพันธ์วิทยุสมัครเล่นนานาชาตินะครับก็คือ IARU อันนี้นะครับและก็เข้าร่วมประชุมเกี่ยวกับวิทยุสมัครเล่น ในนามของประเทศไทยมาโดยตลอด ซึ่ง เราก็ได้สร้างชื่อเสียงนะครับเป็นที่ยอมรับของ กิจการวิทยุสมัครเล่นต่างประเทศ มากเลยนะครับมากเลยทีเดียวเพราะว่า ชื่อเสียงของเรา มีความสามารถ ในการติดต่อได้แชมป์ตั้งแต่ยุคอาจารย์เสงี่ยมเข้ามาจนกระทั่งยุคปัจจุบันนะครับเชื้อก็ไม่ทิ้งแถวเสือก็ยังไว้ลายตลอด พอต่อมาครับพุทธศักราช 2522 ท่านพลตำรวจตรีสุชาติเผือกสกล อดีตอธิบดีกรมสีโทเลขหรือ VR 001 Hotel Sierra One Bravo Alpha ยุคนั้นนะครับท่านเป็น อธิบดีกรมบัญชีโทรเลขท่านก็ได้เล็งเห็นว่ากิจการวิทยุสมัครเล่น มีคุณประโยชน์ต่อทางราชการและสังคมไทยอย่างมาก จึงมีความพยายามผลักดันครับให้มีกิจการวิทยุสมัครเล่นย่าน VHF หรือความถี่สูงมาก ขึ้นในประเทศไทย โดยได้ประสานงานกับหน่วยงานความมั่นคงที่เกี่ยวข้องต่างๆ เพราะว่ากว่าจะอนุมัติได้ไม่ใช่ธรรมดานะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ย เขาจะไม่ยอมให้ภาคเอกชน ใช้วิทยุสื่อสารได้ สะดวกสบาย ฉะนั้น ต้องใช้เวลาพอสมควรกว่าหน่วยงานต่างๆจะเข้าใจ จน ต่อมาครับก็ได้รับอนุมัติจากสภาความมั่นคงแห่งชาติ โดยท่านเอง เปิดเป็นชมรมนักวิทยุ อาสาสมัครกรมไปรษณีย์โทรเลข ขึ้น แล้วก็ต่อมา ก็ได้วิวัฒนาการมาเป็นสมาคมนักวิทยุอาสาสมัคร VIA ในที่สุด แล้วก็ได้เปิดสอบเพื่อรับประกาศนียบัตรพนักงานวิทยุสมัครเล่นขั้นต้น ในปี 2524 มีผู้สอบผ่านครับรุ่นแรกจำนวน 285 คน แล้วก็มีกรรมการซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมไปรษณีย์โทรเลขครับอีกทั้งหมด 300 รวมเบ็ดเสร็จนะครับ 311 คน นะครับแต่มีผู้ยื่นขอ นะครับมีใช้จำนวนแค่120 คนเท่านั้นยุคแรกประมาณ120 คนครับที่ใช้ เป็นครั้งแรก และก็ก่อให้กำเนิดวิทยุสมัครเล่นอย่างเป็นรูปธรรมครับยังไม่รูปธรรมดีนะครับเพราะว่าคำว่า VR นี่ก็ยังไม่ใช่นักวิทยุสมัครเล่นโดยแท้จริงครั้งแรกก็คือ 5 ธันวาคม 2524 โดยมีสัญญาณเรียกขานนำหน้า โดย VR หรือ Volunteer Radio กิจกรรมต่างๆจะเน้นหนักไปในทางด้านทดลอง ค้นคว้าทดสอบวิชาการต่างๆเกี่ยวกับการสื่อสาร แล้วก็งานอาสาสมัครช่วยเหลือสังคม อันนี้นะครับเป็นหลักเลยทีเดียวที่จะคุยเล่นคุยอะไรต่างๆน้อยแล้ว ทางด้าน กรมซีโทเลขก็ จำกัดพื้นที่อีก กว่าจะได้มากว่าจะเล่นได้มาค่อนข้างจะลำบากครับ เพราะว่าให้ความถี่ก็น้อย 144 ถึง 146 และให้เล่นแค่3ช่อง 145 นะครับ 144 500 เมกะเฮิรตซ์ 144 600 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็ 144 700 เมกะเฮิรตซ์3ช่องครับ3ช่องเท่านั้นเอง เห็นไหมค่อนข้างจะ ลำบากกว่าจะได้มาเลือดตาแทบกระเด็นเพราะว่าจะต้องผ่านการตรวจสอบความประพฤติต่างๆทั้ง ทางด้านสันติบาลว่ามีภัยต่อสังคมหรือไม่ 2. เกี่ยวกับทะเบียนประวัติอาชญากร ต้องผ่านสภาความมั่นคงกว่าจะอนุมัติได้120 คนรุ่นแรกเนี่ย เขาให้สัญญาเรียกขานเลยนะครับทันทีให้หมดเลยนะครับทุกคน แต่ จะยื่นขอสัญญาแต่จะใช้ได้ต่อเมื่อยื่นขอมีใช้ แล้วก็ใบอนุญาตพนักงานจึงจะมีสิทธิ์ใช้สัญญาเรียกขานเหล่านั้น และต้องแจ้งเปิดนะครับรายงานตัวกับ สายลมโอ้โหดูแล้วยากลำบากนะครับต่อไป กรมไปรษณีย์โทรเลข ได้ถวายสัญญาเรียกขาน VR 009 แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ต่อมา ก็คณะกรรมการและจัดบริหารความถี่วิทยุแห่งชาติหรือกบท.ก็ได้ออกระเบียบว่าด้วยกิจการวิทยุสมัครเล่น พุทธศักราช 2530 ซึ่งระเบียบนี้ มีผล ใช้บังคับครับตั้งแต่ 4 สิงหาคม 2530 เป็นต้นไป ฉะนั้นสัญญาเรียกขานที่เขา ให้ตามลำดับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งสิ้นสุดเอา ตามระเบียบก็คือ VR คนสุดท้ายนะครับคือ VR 2953 หลังจาก VR 2953 ไปแล้วไม่มีครับ จะต้องเปลี่ยนสัญญาเรียกขานเป็น Hotel Sierra หมด แล้วสมัยนั้นก็บังคับอีกจะต้องเล่นในพื้นที่นั้นพื้นที่นี้ออกนอกพื้นที่ก็ไม่ได้นะครับระเบียบก็ มีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวท่านใดที่ดูทางด้าน ทีวีผ่านดาวเทียมเดี๋ยวก็คงขึ้นบนจอให้ ซึ่ง จะต้องเปลี่ยนไปตามหลักสากลครับของ ITU ตั้งแต่ 1 มกราคม 2531 พวกนักวิทยุทุกคน ก็ใช้สัญญาเรียกขานใหม่เป็น Hotel Sierra ส่วนของเก่าเขาก็ไม่ได้บังคับนะครับเขาก็ยังผ่อนปลนให้ใช้ได้ ส่วนความหมายของ Hotel Sierra อันนี้ดีครับเป็นสิ่งสำคัญและเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจของนักวิทยุสมัครเล่นทุกๆคนครับคำว่า Hotel Sierra ธรรมดาทั่วประเทศต่างๆเนี่ยเขาจะมี มันต้องอย่างเราเนี่ยน่าจะเป็น TS ครับ Thailand ใช่ไหมแต่อันนี้เป็น Hotel Sierra จะต้องรู้ ว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับท่านที่ติดตามรายการอยู่ก็ รับฟังด้วยแล้วกันครับ การที่ใช้ วิทยุสื่อสารครั้งแรกนั้น ในยุคของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับสมัยรัชกาลที่ 5 โดยสมเด็จกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินได้ทรงเลือกสัญญาเรียกขานนี้ เพราะว่าเป็นการ ถวายความเคารพต่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 โดยย่อมาจาก His Majesty the King of Siam ซึ่งสมัยนั้นประเทศไทย ยัง เรียกตัวเองว่าประเทศสยามอยู่ ครับเห็นไหม น่าภาคภูมิใจนะครับคนไหนที่มีสัญญาเรียกขานนี้ กรมไปรษณีย์โทรเลข ได้ทูลเกล้าถวายประกาศนียบัตรพนักงานวิทยุสมัครเล่นชั้นสูงและก็ทูลเกล้าถวายสัญญาเรียกขาน สากล Hotel Sierra One Alpha แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2532 นะครับด้วย พระปรีชาสามารถเป็นที่ประจักษ์ ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณเป็นอเนกอนันต์ต่อประเทศชาติพระองค์มีพระเนตรยาวไกล ประชาชนชาวไทยนะครับได้ถวายพระราชสมัญญานามพระบิดาแห่ง เทคโนโลยี ถวาย การเทิดพระเกียรติเมื่อพุทธศักราช 2543 นะครับตอนนี้เราก็จะต้องมารู้นะครับจากว่า ศูนย์ Hotel Sierra One Alpha Bravo เนี่ยเป็นอย่างไรเราก็ต้องมาทราบข้อมูลสักนิดนะครับเมื่อปี 2524 กรมไปรษณีย์โทรเลข ได้ตั้งสถานีควบคุมข่ายขึ้น นะครับมีสัญญาเรียกขานศูนย์สายลม ครับศูนย์สายลม อนุญาตให้ใช้ช่องความถี่ เพียง3ช่องตามที่แจ้งไปแล้วนะครับ144 500 144 600และ144 700ต่อมาครับ กรมไปรษณีย์โทรเลขนะครับก็ได้อนุมัติให้ใช้อีก1ช่องเป็น144 500แล้วก็เป็นช่องแจ้งเหตุและประสานเหตุ นะครับเป็น ข้อมูลเข้ามาซึ่งควบคุมด้วยยังควบคุมอยู่ในพื้นที่นะครับท่านที่ ดู ทีวีอยู่ก็จะเห็นภาพนะครับเป็นใบอนุญาตแล้วก็เป็นกฎข้อบังคับว่าจังหวัดไหนบ้าง ต่อมาครับก็มีประกาศเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2535 ให้มีผลบังคับวันที่ 19 พฤศจิกายน 2535 เป็นต้นไปให้ขยายความถี่เพิ่มอีก แต่ก่อนนี้นะครับเพิ่มเป็น 10 ช่องแล้วแล้วก็เพิ่มอีกเป็น 80 เป็น 20 แล้วก็เป็น 81 ช่องโดยแต่ละช่องห่างกัน 25 กิโลเฮิรตซ์ต่อช่องความถี่ พอต่อมาจำนวนนักวิทยาเล่นมีปริมาณมากยิ่งขึ้น ก็ได้ขยายความถี่อีก 80 ช่อง คือห่างกัน 12.5 กิโลเฮิรตซ์รวมทั้งสิ้นเป็น 160 ช่องทั้งช่องเรียกขานเหมือนในปัจจุบัน ตอนนี้ ทุกท่านก็คงจะ พอเข้าใจอะไรบ้างแล้วนะครับ ศูนย์ ควบคุมข่าย วิทยุสมัครเล่นพื้นที่กรุงเทพมหานครมีกำเนิดมาเมื่อไหร่ อันนี้น้อยคนนะครับที่จะนึกได้หรือนึกถึงรุ่นเก่าก็คงจะ ลืมกันไปหมดแล้วครับหรือไม่ได้สนใจ <coughs> ตอนนี้ก็จะเรียนให้ทราบได้ว่า สถานี Hotel Sierra One Alpha Bravo ได้กำเนิดขึ้น อย่างเป็นทางการนะครับเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2533 เวลา 18:19 น. โดย ออกอากาศณสำนักงานเลขาธิการสมาคมนักวิทยุอาสาสมัคร VRA ผู้ที่เปิดนะครับเป็นประธานเปิดคือ ท่านอธิบดีสมบัติอุทัยสางเป็นอธิบดีกรมไปรษณีย์โทรเลขในสมัยนั้น และ นายกพลกฤษประโมทกะ เป็นนายกสมาคมนักวิทยุอาสาสมัครในยุคนั้นซึ่งตั้งที่ซอยสุภราช1ครับพหลโยธิน อันนี้ นะครับคงจะ ทราบกันแล้วนะครับตอนนี้เราก็ ซึ่ง หน้าที่เขามีเขาระบุเลยนะครับเขาระบุให้มาเลยว่า กรมไปรษณีย์โทรเลข พิจารณาเห็นสมควรให้สถานีวิทยุสมัครเล่นควบคุมข่ายพื้นที่ กรุงเทพมหานคร Hotel Sierra One Alpha Bravo รับช่วงการปฏิบัติภารกิจด้าน กิจการวิทยุสมัครเล่น จากศูนย์ควบคุมข่ายสายลม ตั้งแต่ 1 ธันวาคม 2533 ซึ่งมีภารกิจดังนี้ 1. ควบคุมดูแล แนะนำการใช้เครื่องวิทยุคมนาคมให้เป็นไปตามระเบียบ ไปตามกฎหมายและข้อบังคับที่ทางราชการกำหนด 2. จะต้องเฝ้าฟังรายงานการใช้ความถี่ในย่านวิทยุสมัครเล่นที่กรมไปรษณีย์โทรเลขกำหนด 3. เป็นสถานีแม่ข่ายหรือสถานีประสานงานกิจกรรม และแจ้งข่าวสารอันที่สำคัญหรือประกาศต่างๆหรือระเบียบที่เกี่ยวข้องกับกิจการวิทยุสมัครเล่น ในนามนักวิทยุสมัครเล่น นะครับในนามของวิทยุสมัครเล่นต่างๆให้นักวิทยุทุกคนได้ทราบ ข้อ 4 รับแจ้งเหตุจากสมาชิก นักวิทยุสมัครเล่นต่างๆแล้วก็รายงานไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบเหตุการณ์ต่างๆแล้วก็แจ้งให้กรมไปรษณีย์โทรเลขทราบตามสมควร นอกจากนี้ข้อที่ 5 ก็ยัง รับแจ้งการทดลองทดสอบสัญญาณจากนักวิทยุสมัครเล่นต่างๆอีก ข้อที่6ครับ ประกาศหรือแจ้งข่าวต่างๆสำคัญตามที่กรมไปรษณีย์โทรเลข <coughs> ขอความร่วมมือ 7 ภารกิจอื่นๆตามที่กรมสถิติโทรเลขมอบหมาย ทั้งนี้ สถานีวิทยุสมัครเล่นควบคุมข่ายพื้นที่กรุงเทพมหานครจะต้องปฏิบัติต่อนักวิทยุสมัครเล่นที่อยู่ในพื้นที่โดยเท่าเทียมกัน จึงเรียนมาเพื่อทราบนะครับลงนามโดย ท่านสมบัติอุทัยสางอธิบดีกรมไปรษณีย์โทรเลขในสมัยนั้นครับซึ่งหนังสือนี้ เป็นเลขที่คควายคควาย 0708/16126 โดยสมาคมนักวิทยุอาสาสมัครรับเลขที่ 2437 วันที่ 29 พฤศจิกายน 2533 เวลา 17:39 น.นะครับอันนี้ก็คงจะทราบแล้ว ตอนนี้ ก็คงจะใกล้เวลานิดนึงนะครับที่พวกเราจะ ทดสอบความพร้อมแต่เดี๋ยวก่อนนะครับยังอีกสัก5 นาที เราก็ต้องมารู้ก่อนนะครับว่า บทบาทของนักวิทยาเล่นที่มีต่อสังคมไทย เป็นอย่างไร อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ แต่อีกนิดเดียวนะครับเพราะว่า ไม่กี่นาทีก็จะ ให้ เพื่อนๆได้ทดสอบความพร้อมแล้วก็ต้องติดต่อ ในติดตามนะครับเป็นวันๆนะครับ กิจการวิทยุสมัครเล่นหมายถึง กิจการวิทยุคมนาคมที่ดำเนินการโดยพนักงานวิทยุสมัครเล่น ซึ่งได้รับอนุญาตจากทางราชการ เพื่อฝึกฝนตนเองได้รับอนุญาตจากราชการก็คือ จะต้องสอบนะครับสอบผ่านให้ได้รับประกาศนียบัตรก่อน และก่อนจะใช้เครื่องก็จะต้องมีใบอนุญาตใช้การติดต่อกัน ระหว่างการทดลองตรวจสอบทางวิชาการวิทยุคมนาคมต่างๆ จุดประสงค์ ในการเพิ่มพูนความรู้ทางวิชาการ โดยไม่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ ในด้านธุรกิจ หรือการเงินหรือการเมือง3ข้อนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับอันนี้เราต้องรู้ นะครับเราต้องรู้ต่อมา กิจการวิทยุสมัครเล่นมีวัตถุประสงค์อะไร อันนี้สำคัญนะครับวัตถุประสงค์เนี่ยสำคัญ 1. เสริมสร้างประโยชน์ต่อสังคม และก็ความปลอดภัยของประเทศชาติ 2. ใช้เป็นข่ายสื่อสารสาธารณะ สำรองในยามฉุกเฉินหรือเกิดภัยพิบัติ 3. จะต้องพัฒนา ความรู้ด้านวิชาการสื่อสารด้วย คลื่นความถี่วิทยุ 4. ฝึกฝนพนักงานวิทยุ ให้มีความรู้ความชำนาญยิ่งยิ่งขึ้นไป ครับ 5เพิ่มพูนจำนวนพนักงานวิทยุ ไว้สำรอง นะครับใช้ประโยชน์ในยามฉุกเฉิน 6สร้างชื่อเสียงของประเทศให้เป็นที่รู้จัก ในวงการวิทยุระหว่างประเทศนะครับท่านจะต้องรู้แล้วเห็นไหมเนี่ยเรารู้แล้วนะครับว่า กิจการวิทยุสมัครเล่นคืออะไร ฉะนั้น จะต้องดำเนินการโดยพนักงานวิทยุสมัครเล่นคำว่าดำเนินการโดยพนักงานวิทยุสมัครเล่นคือ ท่านจะต้อง มีการสอบคัดเลือก เพื่อให้ได้รับความรู้ก่อนที่จะนำเครื่องมือสื่อสารไปใช้ พออย่างนั้นยังไม่พอ ก็ยังจะต้องมีใบอนุญาตมีใบอนุญาตใช้และจะต้องฝึกฝนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจะต้องมีกฎข้อบังคับกติกา พอสมควรนะครับเพราะว่า เครื่องมือสื่อสารนี้เปรียบเสมือนดาบสองคม ถ้า ทุกท่านโดยเฉพาะประชาชนผู้สนใจนำไปใช้ในทางที่ถูกต้องมันก็เป็นประโยชน์มหาศาลเพราะว่ามันมีการช่วย ทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ช่วยอะไรต่างๆได้ไม่ใช่น้อย แต่ถ้าเกิดในทางที่ผิด ท่านนำเครื่องมือสื่อสารนี้ ไปขน นะครับสิ่งที่กระทำผิดกฎหมายอย่างเช่น ยาเสพติดก็ดี อาวุธยุทโธปกรณ์ก็ดีของที่หนีภาษีผิดกฎหมายต่างๆก็ดี อันนี้ครับมันก็ผิดวัตถุประสงค์มันเป็นดาบสองคมฉะนั้นทางราชการเขาก็จะต้องเลือกคั้นเลยนะครับแล้วก็คัด เอา ให้ได้บุคลากรที่มีความรู้ความสามารถรู้จักใช้เครื่องมืออันนี้พอสมควรและจะต้องมีวิจารณญาณในการใช้ที่ถูกต้อง แล้วก็จะต้องมีกฎหมายมีกฎกติกากฎระเบียบข้อบังคับทั้งปีการวิทยุสมัครเล่นเอง นะครับเพราะว่ายังมีพรบวิทยุคมนาคมพุทธศักราช 2498 แล้วก็ปรับปรุงใหม่เพิ่มเติมฉบับต่างๆตามมายัง จะต้องควบคุมโดยกฎหมายอาญาต่างๆเพิ่มเติมอีกกฎกติกาเยอะ นะครับในการเสริมสร้าง ต่างๆนะครับก็จะขยายความสักนิดหนึ่ง ว่ากิจการเล่นวัตถุประสงค์เนี่ยเสริมสร้างประโยชน์ต่อสังคมและความปลอดภัยของประเทศ อันนี้ เป็นสิ่งสำคัญ มากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าประเทศเราเนี่ยรอยตะเข็บต่างๆแถวชายแดนเนี่ยกว้างไกล แต่ถ้าเรามีนักวิทยุสมัครเล่น ทุกหย่อมหญ้า นะครับทุกหย่อมหญ้าเลย เราก็จะได้รู้เลยว่าความเคลื่อนไหวของใครอะไรแต่ นักวิทยุสมัครเล่นพวกนั้น จะต้องเป็นบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ และก็เข้าใจในกฎระเบียบกฎหมายต่างๆซึ่ง จึงจะเป็นประโยชน์ต่อทางราชการและสังคมต่างๆก็ยอมรับและพวกเหล่านั้นนะครับจะต้องมีความกตัญญูรู้คุณต่อแผ่นดิน จะต้องใช้เครื่องมือสื่อสารไปให้ในทางเกิดประโยชน์และเป็นประโยชน์แก่ ชาวไทยทั้งหลายทั้งมวลนะครับและก็ถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนการใช้เป็น ข่ายสื่อสารสาธารณะสำรองในยามฉุกเฉินในการเกิดภัยพิบัตินี้ ครับอันนี้ อย่างเรา ได้ช่วยมาแล้วนะครับชื่อเสียงโด่งดังมาแล้วนะครับในหลายคราวอุทกภัยต่างๆก็จะขยายความในโอกาสต่อไปนะครับว่าเป็นอะไร อันนี้ ซึ่ง ชื่อเสียงของพวกเรานะครับเป็นที่ยอมรับของสังคมอย่างมากเลยกระชอนเลยนะครับระบบสื่อสารต่างๆเกิดชำรุดทรุดโทรมไม่สามารถติดต่อได้หนูนะครับกระโดดขึ้นมาช่วยราชสีห์ได้ ต่อไปมีการพัฒนาความรู้ด้านวิชาการสื่อสารด้วยคลื่นวิทยุ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเราใช้วิทยุปัจจุบันนี้นะครับและวิทยุสมัครเล่นเรา มี เครือข่ายของเรามาก สถานีควบคุมข่ายเรามีเกือบทั่วทุก จังหวัด แล้วก็มี repeater ในการประสานงานกัน เราใช้มาแล้วอย่าง ฉกาจฉกรรจ์นะครับแม้แต่ทางราชการต้องมาอาศัยอุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารของเราด้วย ต่อมาครับ จะมีการฝึกฝนพนักงานให้มีความรู้ความชำนาญยิ่งยิ่งขึ้นไปเราฝึกกันตลอดเวลามีการทำสายอากาศมีการตั้งเป็นกลุ่มเป็นอะไรต่างๆไม่ใช่น้อยนะครับขยายเนี่ย มากทีเดียวทั่วทุกภาคแล้ว นักวิทยุของเรารุ่นพี่ๆหรือรุ่นปัจจุบันนะครับที่มีการ ศึกษาค้นคว้าสูงๆสามารถทำสายอากาศต่างๆสมัยก่อนนี้ เครื่องมือสื่อสารต่างๆนะครับสายอากาศต่างๆเนี่ยเราลองดูเลยครับของทางราชการมีแค่หนวดกุ้ง สี่แฉกแค่นั้นเองแล้วมาก็มาเป็น folded dipole ปัจจุบันครับนักวิทยาศาสตร์เล่นเรา ทำสารพัดเลยละครับไม่รู้อะไรต่ออะไรออกมาคุณภาพดี หมดเลยทีเดียวต่อมาครับเป็นการเพิ่มพูนจำนวนนักวิทยาศาสตร์เล่นไว้สำรองยามใช้ประโยชน์ในยามฉุกเฉินท่านลองคิดสิครับขณะนี้นักวิทยาศาสตร์เล่นของเรา มีทั้งสิ้นประมาณเกือบ300,000 คนแล้วจากทั่วประเทศส่วนจะใช้กันขนาดไหนนี่อีกเรื่องหนึ่งแล้วก็ศักยภาพพวกเราในการติดต่อ เชียงรายกับเบตงคุยกันเฉยเลยนะครับคุยกันเฉยเลยทีเดียว 6ยังมีการสร้างชื่อเสียงของประเทศให้เป็นที่รู้จักเกี่ยวกับวิทยุสมัครเล่นระหว่างประเทศต่างๆของเรานะครับแชมป์ เกี่ยวกับวิทยุสมัครเล่นต่างประเทศนะครับทางและส่งเจ้าหน้าที่ไปแข่งขัน ได้นี่ แต่ละคนนี่ฉกาจฉกรรจ์ทั้งนั้นทั้งที่เป็นเด็กอายุน้อยแต่ คนไทยมีความรู้มีความสามารถสูงทีเดียว นะครับได้เวลาแล้วนะครับขณะนี้ได้เวลาแล้วนะครับก็ สรุปซะหน่อยก่อนนะครับเพื่อนๆก็คงจะได้ความรู้พอสมควรแต่ยังไม่จบนะครับเพราะว่าบทบาทของเรา มีอีกยังไม่จบ ถ้าอยากจะชมอยากจะฟังต่อติดตามครับในวันพรุ่งนี้ 19 นาฬิกา พรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่ง นะครับเรามีถ้าใครมี โทรทัศน์ผ่านดาวเทียมจะมองเห็นนะครับมีรูปภาพต่างๆขึ้นให้ด้วยประกอบ ก็จะพยายามปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นอย่างน้อยๆนะครับมีท่านที่มีความสนใจ ติดตามตลอดนะครับเราจะมีทุกขั้นตอนว่า กฎหมายอย่างไรระเบียบเป็นอย่างไรกฎกติกาข้อบังคับอย่างไรแล้วจะไปสอบที่ไหนบ้างต่อไปครับติดตาม